แทค ภรัณยูอดไม่ไหวลั่นคำแรงหลังเห็นหน้าครม.ชุดใหม่ เรียกได้ว่าเป็นที่ชัดเจนแล้ว เศรษฐาทวีสินนั่งแทนนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย หลังจากที่สภาได้มีการโหวตได้รับคะแนนจากสสสวอย่างท่วมท้น โดยเสียงเห็นชอบทั้งหมดจำนวน 482 เสียง ไม่เห็นชอบจำนวน 165 เสียง งดออกเสียงจำนวน 81 จากทั้งหมด 728 ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ 375 เสียงเท่านั้น ล่าสุดก็กลายเป็นที่ฮือฮาโผครม.เศรษฐาหนึ่ง หรือครม.นิดหนึ่งที่สะพัดกันว่อนโดยเพื่อไทย ยึดคมนาคมแลกมหาดไทยด้านนายอนุทินชาญวีรกุลสอได้เป็นรองนายกควบรมว.มหาดไทย ส่วนนายเศรษฐาควบรมว.คลัง เพื่อผลักดันนโยบายกระเป๋าดิจิตัล 10,000 บาท และนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยและของนายเศรษฐา โดยเบื้องต้นโผครม.เศรษฐาหนึ่งที่คาดการณ์กันไว้ งานนี้ด้านนักแสดงดังอย่างแทค ภรัณยูถึงกับลั่นแรงหลังลือสะพัดโผครม.ชุดใหม่โดยแทค ภรัณยูได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเอาไว้ว่าแต่ละกระทรวงดีๆทั้งนั้นเจริญละ